นี่ค่ะ
อ้าว Peekun แอบนี่มาคุยกับท่านผู้ชมก่อนมาเลย
ท่านผู้ชมค่ะ หนูอยู่ข้างหลังค่ะ วันนี้เนี่ยหนูเป็น Peekun ช่องทีวีค่ะ
วันนี้เรามาเล่น ลานรถซิ่งนะคะอาเจเจ
จะเป็นแต่เจเจจะสีชมพูอะ
อ๋อ
ว่าชุดสีชมพูเหมือนที่คุณเลยอะ
ใช่ชุดสีชมพู Peekun ชุดสีม่วงเจเจชุดสีชมพู อันนี้เป็นรถเวฟป้าของ Peekun นะคะ แต่ว่าเจเจขี่นี่เป็นรถอะไรอ่ะ
รถ
รถ BM ของ เจเจ
เจ แต่ว่าส่วนน้องเขไม่ได้ค่ะ หนูเขแทนนะคะ
อืม
แต่ว่ามันต้องต่อยากมากๆเลยค่ะ
อันนี้บรรยากาศลานรถซิ่งของเรานะคะ
รถตรงขา นี่ค่ะ
โอ้ อันนี้น้องเจเจปั้มเดี๋ยวจะยกล้อค่ะ
ค่ะได้ครับ
เอาคุยกับท่านผู้ชมเร็วๆครับ
แต่ว่าเจเจก็เหนื่อยเลย
เออเจเจก็เหนื่อยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสิครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะมาเล่นซ่อนแอบค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องน้อง Peekun JJ Channel ด้วยนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่ะ
ดูตีเจด้วยนะ
ใช่มีผู้ติดตามอยู่4คนค่ะ
กดติดตามด้วย
คือใครอ่ะ
ฮะ
คือใครอ่ะ
คุณแม่แล้วก็ใครก็ไม่รู้อีก3คน ช่วยสนับสนุนเราด้วยนะคะ
แต่ว่าค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูอะไรนะคะ
อะไรคะ
มาเดี๋ยวมาเล่นซ่อนแอบค่ะ ฟ้า เดี๋ยวน้องอ่ะเป็นคนนั้นนะคะ
อันน้อง Peekun ค่ะดึงกางเกงลงมั่งค่ะ
ค่ะ
เป็ดปูนค่ะ
หนูไปกินน้ำก่อนนะคะแม่
ครับน้องเจเจไปกินน้ำก่อนค่ะ
แต่ว่ารอน้องเจเจก่อนนะคะระหว่างน้องเจจะมานะคะหนูก็มาแอบขี่รถของน้องเลยค่ะ
ขี่รถค่ะขี่รถค่ะ
ขี่รถค่ะเขียนแล้วตามมาดูด้วยค่ะ
เคนภาษาทองแดงค่ะ
ภาษาทองแดงนะคะ หนูจะเปิดให้นะคะ ตามหนูมาใกล้ๆเลยนะคะ
ตามน้อง Peekun มาเลยค่ะ
แต่ว่าอย่าให้เขียนลงไปนะคะ
Into the lake. It sank to the bottom. My family
น้องเจเจกินอะไรมา
อ๋อน้องเจเจ น้องเจเจไปได้
Tent near a lake.
น้องเจเจไปได้แก้วมังกืออีกแล้วค่ะ
Pat threw a stone into the lake. It sank to the bottom.
น้องเจเจครับ น้องเจเจสิทธิ์พ่อร้านครับ
นี่ขอพี่ขอกินน้ำ
หลานอาม่าครับ น้อง Peekun@JJ ศิษย์พ่อล้านหลานอาม่าครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Peekun@JJ ด้วยนะครับ สนับสนุนเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
แม่หนูอยากฟังอ่ะ
หืม
อยากฟังอ่ะ
ฟังอะไรคะ
อยากฟังเสียงหนูอ่ะ
อ๋อ ก็พูดสิคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูอยากดูแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะพูดก่อนตะ
สวัสดีค่ะ หนูจะเล่นซ่อนแอบนะคะ โอเค ให้น้องเจเจเป็นคนนับนะครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนอะ
เอาพอแล้ว
ไม่มีเห็นอะ
บ๊ายบาย